ทำไมอ่ะพูดไม่ได้เพราะมันมีหมดเลยใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่าใช่มีหมด
นั่นไง
นั่นไง
ยังไงพวกมึง
เอาพี่พี่
เฮ้ยมึงเอายังไงวะตัว
เออ
มันเป็นอาจจะเป็น
เนี่ยคลิปคลิป
พี่
มันอัดคลิปเรา
เอามาจากไหน
เฟิร์นไปหยิบโทรศัพท์มันมา อยู่ไหน
พี่ลบไปแล้ว
แล้วลบได้ไงอ่ะพี่ทำอย่างนี้คนอื่นได้ไงวะถามจริง
เอาตกลงตกลงนี่คือเรียกพี่ลงมา
พี่พูดเองว่ามีคลิปหนูพี่พูดได้ยังไง
ไม่ใช่พี่ลบไปแล้ว
แล้วพี่ทำกับหนูอย่างนี้ได้ยังไง
เอางี้นะ
พี่นั่งพี่นั่ง
มีใครบ้างพี่ทำไปเนี่ยโอเคอาจจะเป็นเพราะความคือ
มีใครบ้างพูดมาพูดมาพูดมา
พูด
มึงทำใครบ้าง
มีใครอีกพี่มีหนู
มันไม่ใช่แค่นุ่ม
พูดมา
พูดดิ
มองหน้าไหมพี่
พูดมา
บอกว่ามันไม่ใช่แค่นุ่มไง
พูดมาเดี๋ยวนี้ว่ามีใครบ้าง
ทำไมอ่ะพูดไม่ได้เพราะมันมีหมดเลยใช่ไหมล่ะ
เออ
อ่าใช่มีหมด
นั่นไง
นั่นไง
ยังไงพวกมึง
เอาพี่พี่
เฮ้ยมึงเอายังไงวะตัว
เออ
มันเป็นอาจจะเป็น
เนี่ยคลิปคลิปผู้หญิงคนเนี้ย
มันไม่ใช่คือขนองพี่ฮาร์ดพวกหนูอ่ะไหว้พี่
เขามีพ่อมีแม่มีผัว
เออ
จิตใจมึงทำด้วยอะไร
พี่รู้
รู้อะไรมึงรู้อะไรนะ
แล้วแม่จะมาขออะไรครับเห็นใจอะไรแม่ยังไม่เห็นใจพวกผมเลย
เห็นใจสิคะ
ยังไงอะ
แล้วแม่จะรับผิดชอบยังไงคะในความเห็นใจของแม่แม่บอกหน่อย
แม่เสนอมาเลย
แม่
คือแม่
แม่พูดมาก่อนเลยค่ะ
ไม่ได้หรอกเพราะ
แม่จะเสนอเงินใช่ไหมคะแม่ให้ได้เท่าไหร่อะแม่พูดสิ
หรอกเราไม่ได้ดูถูกกันไม่ได้ทำอย่างนั้น
ขนาดคลิปอื่นอะแม่ยังไปต่อจากแสนหนึ่งเป็นห้าหมื่นเป็นสองหมื่นห้าอย่างนี้กันเลยแม่มองเขาเป็นเศษคนอะเขาไม่ใช่คน
ยังไม่ได้ไปต่อรองกันเลยนะ
โอ้ยแม่หนูรู้ถึงไหนตอนไหนแล้วค่ะผู้เสียหายเขาพูดออกมาเองแล้วแม่
มันไม่ใช่เรื่องปกติจะทำให้มันเป็นเรื่องปกติไม่ได้
แล้วแล้วคนปกติอ่ะดันไปเห็นดีเห็นงามว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแค่คลิปเนี้ยยิ่งไม่ปกติน่าจะต้องรักษากันหมดคนที่ไม่เอาเรื่องหรือไม่เอาความหรือเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะมันต้องทำให้เป็นตัวอย่างของสังคมที่ดีเด็กตัวเล็กๆมันจะได้โตมามีความคิดมีความอ่าน
เราไม่ได้แบบกล่าวหาด้วยนะ
จริง
เราเราฟังจากปากเขาเอง
แต่เราก็ดูว่าคุณมั่นใจมากว่าแบบเฮ้ยไม่มีคลิปหรอกมันเป็นเรื่องแบบเฮ้ยพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ววันใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้โนนะคะ
มันเป็นสิทธิ์ของเราตอนนี้คืออะไรก็ได้ฉันจะทำยังไงก็ได้
มันมันถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ผมผมผมไม่ได้มั่นใจมากว่ายังไงก็ไม่เจอผมไม่ได้มั่นใจทางนั้นนะผมอ่ะมั่นใจในกรณีที่ว่าผมไม่ได้เก็บคลิปไว้ นั่นคือนั่น
ยังไงอะดูเสร็จแล้วลบเลยอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นนั่นคือสิ่งที่ผมมั่นใจ
อืม
แต่เรื่องการกู้ข้อมูลเป็นเรื่องของทางเทคนิค
ใช่มันเป็นเรื่องของทางเทคนิค
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันเคยถูกบันทึกไว้มันมีโอกาสที่จะกู้มาได้ต้องมองอย่างนี้ด้วยว่าเจตนาผมอะไม่ได้ต้องการจะเก็บไว้
ก็เริ่มเริ่มต้นเลยนะคะก็คือเราอะไปไปรู้ความจริงจากที่เพื่อนนะคะเขาอะเหมือนจับได้ว่าสามีตัวเองเนี่ยแอบคุยกับคนอื่นก็เลยแบบไปดูโทรศัพท์พอไปดูโทรศัพท์สามีเนี่ยก็กลายเป็นว่าไปเจอคลิปวิดีโอโป๊หมายถึงว่าคลิปที่แบบแอบถ่ายคนอื่นอาบน้ำอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยเพื่อนอะก็เลยส่งมาให้ดูว่าแบบเอ้ยสามีเราทำแบบนี้ด้วยนะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนอ่ะก็เลยบอกพวกเราว่าโอเคไปอยู่ที่บ้านเขาเป็นเพื่อนเขาเพื่อที่เขาเนี่ยจะบอกเลิกผู้ชายคนนี้ที พวกเราอะค่ะก็เลยเดินทางไปหา สามีเพื่อนที่บ้านหลังจากนั้นนะคะ เราก็ได้มีการเค้นถามตัวสามีเพื่อนเนี่ยว่าแบบเอ้ยนอกจากว่ามีคลิปนี้แล้วมีคลิปพวกเราไหม สามีเพื่อนก็บอกว่ามีสามีเพื่อนเลยพูดว่ามีคลิปหนูถามว่ามีคลิปใครบ้างเขาเลยพูดว่ามีคลิปนุ่มหลังจากนั้นนะคะแฟนหนูก็เข้าฟันศอกเขาเลยค่ะแล้วหนูก็กระโดดตบหัวเขาไปทีหนึ่งค่ะแล้วก็มีการเค้นต่อว่าโอเคมีคลิปใครอีกเขาก็ยอมรับว่ามีคลิปของทุกคนค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจสภ.บางแก้วค่ะเบื้องต้นเขาได้มาไกล่เกลี่ยแล้วค่ะแต่ว่าเราไม่ยอมรับเงินในตอนนี้อย่างแน่นอนถ้าเขาไม่ได้รับกรรมใดๆค่ะ
อืม
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ต้องได้รับการสนองค่ะ
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นเพื่อนสนิทกับเขาอ่ะเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนเขาเนี่ยเราอยากฝากถึงอะไรถึง
ค่ะ
สังคมบ้างฮะ
อยากฝากมากค่ะอยากให้เคสเนี้ยเป็นเคสตัวอย่างว่าการที่เรารู้จักใครเนี่ยมาเป็นเวลานานเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไว้ใจเขาได้เลยยิ่งในกลุ่มเราอะค่ะมีลูกเล็กเด็กแดงด้วยที่จะไปบ้านเพื่อนเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากไม่สามารถให้เข้าเข้าใกล้ชิดผู้ชายได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะก็คืออยากให้คนในบ้านนะคะอย่าคิดว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกติเพราะทุกวันนี้คนในครอบครัวคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมันถึงได้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเราต้องช่วยกันลุกขึ้นอย่าไปอายเราต้องเป็นตัวแทนทำให้สังคมรู้ว่าเราเป็นผู้หญิงมีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกันค่ะ
ได้